สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมให้เข้าสู่ YouTube ช่อง KANNIKA จ้าบายทินทบดิตฮะ ไปผมพาไปดูงานลงทุน งานนี้ครับ เอา รถแทรกเตอร์ฮะผู้ชม มาหาผึ้งครับผู้ชม โอ้ นี่ลงทุนลงทุนอย่างเยอะเลย แมคโครจอดครับ <laughs> ปกติเราอาจจะเห็นเอาแมคโครฮะแต่วันนี้เอาแทรกเตอร์ครับ
จอดยังมา ปัดเลย น้ำมันจะมาน้ำมันใส่เนาะ ทั้งว่าถาบักจอดบักจอดว่าใส่อย่างนี้บักจอด ตัดเอาเลยเด้อ
หาพี่ โอ้
มึงสลัดแม่แม่กูยาน
โอ้ แล่นนี้หมดแล้ว โอ้ สุดยอดเลยป๊าด
สลัดยันละ
บ่ตอดบ่กัดเลยเลยมิมนะ โอ้ สุดยอดเลยอะ
ยอดดีว่ะ
โอ้
เดี๋ยวมารูปไล่มันจะติดของข้อไม่ไหมี
ม ท่านผู้ชมครับ เอาแทรกเตอร์ดันเปิดทางครับแล้วก็ขึ้นมาเลย
เฮ้ยไล่เออเลาะไม่นะเย็ด
ครั้งเดียวครับ โอ้ผมมาไทยกับยันถือจักแม่เจเด้อ <laughs> เวลามัน ต่อยนี่มันจะต่อยหูเรานะผู้ชม ป๊าด นี่ครับไม่มีอะไร protect เลย
เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์ครับ
เข้าแล้วปุ๊บเดียวขาดเลย
ว่ามีของดีอะไร
เอามือปัดเอาเลยครับเขมิ้นเนาะ เงี้ยเงี้ย
<laughs> นี่วิชาวะ ไอหนุ่มสุรินทร์นะ
เอามือปัดเอาเลยครับ หน้ามันเต็มแบบสักน้อยนะ
ไอ้นาย โดนโดนสักแม่ยัง โอ้ ของแท้เลยผู้ชมเอ้ย
เต็มครับน้ำเต็มครับ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละจับมีมือเปล่าเห็นแต่ในสารคดี เห็นแต่ในทีวี
เดือนห้านี่เดือนห้า
เจอของจริงครับ
ได้ครับได้
นี่แหละเดือนห้านี่แหละครับผม
เดือนห้าเต็มเลย
น้ำผึ้งเดือนห้าครับ ปกติมันจะดุเด้อ
ไหนล่ะ
แม่โหดจัดเลยครับ <laughs> เอาแท็กเตอร์ฮะดันเข้าไปครับแล้วก็ขึ้น จะงอยสับเลย <laughs> แม่ อะไรอะไรก็เป็นไปได้ครับในช็อตนี้
ได้เราไปเต้นเรา
หวานเฉียบ
เมื่อกี้ท่องท่องท่องคาถาอะไรไหม
เออเอาเลยเลย
เอาเลย ว่าใจเถอะ ไม่บีบใส่ถุงก่อนพี่
น่ะ
เฮ้ยแก้วมานั่นน่ะอยู่หลังรถอ่ะโอ้ยอยู่หน้ารถแก้ว อีกอ่ะ
นี่คือพามามา
แม่พุทธ เออ
ถ้าโดนก็วิ่งอย่างเดียว
ข้างหน้า ละ ใส่เหล่าจะจวดมันกันนะ
อ่ะไปแล้วผู้ชมคลิปนี้
ใส่แก้วเนี่ย
มาดูการเอาผึ้ง เอามิ้มป่าฮะ